อ่ะโอเค สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม เมื่อวานนะครับผมให้ไป4ตัวนะครับ กินเต็มนะครับ3ตัวนะครับ แล้วก็เสียเต็มนะครับตัวหนึ่งนะครับผมก็ยังไม่ถือว่า perfect นะครับ ยังไม่ถือว่า perfect สักเท่าไหร่ อ่ะนะครับ วันนี้ผมอัดคลิปตอน วันที่ 22 นะครับ ตอน บ่าย 3นะครับ 15:47 น.นะครับ ถ้าใครยังไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนี้ให้สัก หนึ่งตัวอย่างนะครับ ว่าผมเนี่ยโพสต์ให้รอไปแล้วเนี่ยตั้งแต่ บ่ายเที่ยง 6 นาทีนะครับ ผมเอาก่อนจะไปดูทีเด็ดเนี่ย ต้องมาขอมาประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งนะครับ เรื่องของการมาโพสต์ลงกลุ่มอย่างเงี้ยนะครับ มาแนบไฟล์ นะครับ มาโพสต์ลงกลุ่ม เพื่อที่จะบอกว่าทีเด็ดของวันนั้นๆนะครับ แทงอะไร นะครับผม ซึ่ง เดี๋ยวผมขอเช็คเสียงก่อน เดี๋ยวเสียงมันไม่มีอีกนะครับ โอเค น่าจะมีแหละ ซึ่งผมก็ไม่สามารถมาโพสต์ มาแจ้งได้ แจ้งได้ทุกโพสต์นะครับ เพราะว่า โพสต์ไปโอ้ย <laughs> เพราะว่าโพสต์ไปสักพักหนึ่งเนี่ย นะครับ การที่มา โพสต์แนบไฟล์ใหม่เนี่ยของกลุ่มอื่นนะครับ จะไม่ได้นะครับ เหมือนจะโดนบล็อกจากทาง Facebook นะครับ ผมก็เลยอยากจะมาประชาสัมพันธ์ว่าผมเลยตัดปัญหาอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ทางด้านนี้ก็คือ ผมจะสร้างกลุ่มใหม่เลยก็คือผมเพิ่งสร้างมาวันนี้แหละครับ ลิงก์จะอยู่ด้านใต้คลิปนะครับ ผมสามารถ กดเข้าไปขอเข้าร่วมกลุ่มได้เลยนะครับ ผมเพื่อไม่พลาดบอลใหม่ๆนะครับ เข้าฟรีครับ เข้าฟรีบอลฟรีมาแจกฟรียังไงก็ฟรีทุกอย่างพูดง่ายๆฟรีทุกอย่างไม่เสียตังค์แน่นอนเข้าได้แน่นอนครับผม ผมก็เพิ่งทำให้คิดวิเคราะห์ให้เสร็จแล้ว นะครับ ผมมาล่วงเลยไป2นาทีละ ทีเด็ดวันนี้ครับมาดูเลยใน Photoshop เลย นะครับ อ่านชื่อทีมไหนผิดต้องขอโทษด้วยนะครับผมแล้วถ้าไม่ยังไงก็อ่านกันเองแล้วกันนะครับ เพราะผมอาจจะอ่านตกตกหล่นหล่นถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นของสวีเดนอีกแล้วนะครับผมคู่แรกนะครับผมให้ เป็น โอเลโบนะครับโอเลโบน่าจะโอเคกว่า นะครับโอเลโบน่าจะดูดีกว่านะครับ อันนี้ชอบตามไม่ชอบก็สวนนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ใช่เซียนอะไรอยู่แล้วก็ถูๆไถๆไปเพราะวันๆนะครับภาษาวันๆนะครับ ผมต่อไปตัวที่2นะครับ เป็นของคัตมานะครับ ครับผมต่อไปตัวที่3 Elfbox หรือเปล่าเขาอ่านว่า Elfbox หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ตัวที่4 Helsing L นี่อะไรวะ เฮลซิงบอกนะครับผม 4 ตัวนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า ตัวไหนจะเข้าบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าบ้านผลบอลก่อน นะครับ บ้านผลบอลก่อน มาดูก่อนเลยว่า เป็นของ ลีกไหน เราเดี๋ยวขยายให้หน่อย โอเค บอลน่าจะเตะช่วง 2 ทุ่มนะ ของสวีเดนครับ ของสวีเดน ประมาณนี้นะครับผม โอเค ก็ โอ้4 นาทีละ ก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆ เอ้ย ก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนเฮงๆรวยๆครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ